สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว การใช้มีดเล็กตัดไม้ใหญ่นะครับ ในกรณีฉุกเฉินนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ผมมีโอกาสได้ขึ้นไปดอยนะครับ เสร็จแล้วปรากฏว่ามีรถ คณะคันหนึ่งนะครับ มีปัญหานะครับ ต้องได้ลากขึ้นเนินนะครับ เนินเขาสูงชัน แล้วก็รถก็บรรทุกหนักด้วยนะครับ และทีนี้ พอเอารถไปจอดบนเนินเนี่ยปรากฏว่า รถจะไหลนะครับ ก็เลยจะต้องหา วัสดุที่จะมาหนุนล้อนะครับ และทีนี้พื้นที่ตรงนั้นไม่มีก้อนหินเลยนะครับ ทีนี้ก็จำเป็นจะต้องวิ่งหาไม้ ทีนี้ไม้ก็ต้องได้ตัดนะครับ เพราะว่าไม่มีไม้ที่ตัดทิ้งไว้นะครับ ไม้ก็คือต้องได้ตัด ทีนี้ผมมีแค่ปลาลังเล็กเล่มหนึ่งนะครับ มีปลาลังเล็กเล่มหนึ่ง และทีนี้มีความจำเป็นที่จะต้องตัดอย่างเร่งด่วนนะครับ และต้องเป็นท่อนไม้ที่ค่อนข้างขนาดใหญ่นะครับ ก็เลยได้ประสบการณ์ตรงนั้นมานะครับ ทีนี้เราจะมาดูวิธีตัดก็คือการใช้มีดเล็กตัดไม้ใหญ่นะครับ ไม้ท่อนนี้เป็นไม้กระถินนะครับ เป็นกระถินดิบนะครับ เป็นไม้กระถินดิบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันนะครับ ไม่รู้ว่า memory จะพอหรือเปล่านะครับ